ในปี สองพันสิบเก้า กล้องโทรทัศน์ Event Horizon ซึ่งเป็นเครือข่ายกล้องโทรทัศน์ทั่วโลกได้เปิดเผยหลุมดำขนาดใหญ่ที่อยู่บริเวณใจกลางกาแล็กซี่ M แปดสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีแสง หลุมดำ M แปดสิบเจ็ด Star เป็นหลุมดำแรกที่มนุษย์สามารถถ่ายภาพได้ ความท้าทายถัดมานั่นก็คือการถ่ายภาพหลุมดำ Sagittarius A Star ที่อยู่ในใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอยู่ห่างจากโลกประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ปีแสง โดยหลุมดำนี้อยู่ใกล้โลกมากกว่าหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด Star แต่ถึงแม้จะใกล้โลกมากกว่า มันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นความง่าย โดยสิ่งที่ยากที่สุดในการถ่ายภาพหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั้น ก็คือกลุ่มแก๊สฝุ่น และกลุ่มดวงดาวที่รบกวนวิสัยทัศน์ในการถ่ายภาพหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่ แต่ก็ยังมีวิธีการในการตรวจจับหลุมดำนี้ โดยหลุมดำ Sagittarius A Star มีมวลน้อยกว่าหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด Star ซึ่งทำให้หลุมดำ Sagittarius A Star นั้นปลดปล่อยรังสีจากพลาสมาได้เร็วกว่าหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด Star ซึ่งการปลดปล่อยรังสีที่บ่อยกว่านั้นจะช่วยในการตรวจจับได้ง่ายขึ้น ซึ่งนั่นก็เป็นกุญแจสำคัญในการทำให้เราสามารถถ่ายรูปหลุมดำที่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราได้ โดยในวิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ทฤษฏีสัมพัทธภาพทั่วไป ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ โดยในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงที่มาแนวคิดของหลุมดำ รัศมีชวาร์สชิลด์ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ ในศตวรรษที่ สิบแปด นักปรัชญาจอห์นมิเชลได้สนใจการศึกษาเกี่ยวกับมวลดวงอาทิตย์ โดยจอห์นมิเชลนั้นได้พิจารณาอย่างง่ายๆว่าให้ดวงอาทิตย์มีเนื้อเดียวกันหมด ความหนาแน่นเท่ากันหมดทั้งดวงดาว จากนั้นมาพิจารณาในสูตรความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร โดยปริมาตรในที่นี้พิจารณาเป็นทรงกลม ซึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย อาร์ กำลังสาม หลังจากนั้นแทนค่ามวลและรัศมีของดวงอาทิตย์เข้าไปทำให้ได้ความหนาแน่นเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นความหนาแน่นที่สูงกว่าน้ำประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะไปในเนื้อหาถัดไป เรามารู้จักกับอัตราเร็วหลุดพ้นจากความเร่งโน้มถ่วงกันก่อน เป็นการคำนวณว่าเราต้องใช้ความเร็วอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะหลุดพ้นอิทธิพลความโน้มถ่วงณดาวนั้นๆได้ โดยในที่นี้เราจะยกตัวอย่างดาวโลกกันก่อนจากสมการอนุรักษ์พลังงานที่ประกอบด้วยพลังงานจลน์ที่ขึ้นกับความเร็ว และพลังงานศักย์โน้มถ่วงที่ขึ้นกับระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของดวงดาว โดยฝั่งซ้ายของสมการจะเป็นพลังงานรวมที่อยู่บนผิวโลก ส่วนฝั่งด้านขวาของสมการ ก็จะเป็นพลังงานรวมเมื่อหลุดพ้นจากอิทธิพลความเร่งโน้มถ่วงของโลกที่ระยะไกลมากๆโดยในที่นี้จะประมาณว่าเมื่อจรวดหลุดพ้นแล้วก็ให้ความเร็วของจรวดนั้นมีค่าเท่ากับศูนย์และเมื่อไกลจากความเร่งโน้มถ่วงของโลกก็จะทำให้พลังงานศักย์เป็นศูนย์จึงทำให้เทอมด้านขวาทั้งหมดกลายเป็นศูนย์จากนั้นจึงจัดรูปสมการได้อัตราเร็วหลุดพ้นเท่ากับ สอง คูณด้วยค่าคงที่โน้มถ่วงคูณด้วยมวลของดวงดาวและหารด้วยระยะห่างจากจุดศูนย์กลางดวงดาวนั้นเมื่อแทนค่ามวลและรัศมีของโลกทำให้ได้อัตราเร็วหลุดพ้นเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดหก กิโลเมตรต่อวินาที จากนั้นจัดรูปสมการใหม่ให้ขึ้นกับความหนาแน่นโดยในที่นี้จะใช้ความหนาแน่นดวงอาทิตย์ในการคำนวณทำให้ได้ความเร็วหลุดพ้นเท่ากับ หกร้อยสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อวินาที หรือคิดเป็น หนึ่งส่วนห้าร้อย เท่าของความเร็วแสง จากมุมมองตรงนี้ดวงอาทิตย์จะต้องมีขนาดเท่าใดจึงจะทำให้แสงไม่สามารถหลุดพ้นได้หรือเป็นการประมาณว่าให้ความเร็วหลุดพ้นเท่ากับความเร็วแสงในสมการ ในที่นี้เป็นรูปแบบการประมาณด้วยให้ความหนาแน่นนั้นคงที่เมื่อพลอตกราฟอัตราเร็วหลุดพ้นกับรัศมีและนำสมการในกรอบสีแดงนั้นมาพลอตซึ่งเส้นกราฟจะตัดกับความเร็วแสงเมื่อรัศมีมีขนาดห้าร้อยเท่าของรัศมีดวงอาทิตย์ก็จะทำให้แสงนั้นไม่สามารถหนีพ้นจากอิทธิพลของดวงอาทิตย์ขนาดห้าร้อยเท่านี้ได้จากการนำเสนอของจอห์นมิเชลนักวิทยาศาสตร์เรียกดาวประเภทนี้ว่าหลุมดำแต่การประมาณนี้ของจอห์นมิเชลไม่ได้ถูกต้องเพราะในปัจจุบันเรารู้ว่าดวงอาทิตย์ไม่ได้มีความหนาแน่นคงที่ดังเช่นปัจจุบันที่เรารู้โครงสร้างของดวงอาทิตย์ว่าในแต่ละระดับชั้นไม่ได้มีความหนาแน่นเท่ากันทุกชั้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้นำเสนอทฤษฏีสัมพัทธภาพทั่วไปพร้อมกับสมการสนามไอน์สไตน์ซึ่งไอน์สไตน์นั้นไม่สามารถแก้สมการนี้ได้โดยตรงโดยต้องใช้การประมาณเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมาแต่ยังไม่ใช่ผลเฉลยโดยตรงจากสมการนี้ในปีเดียวกันนั้นเองคาร์ล ชวาร์สชิลด์ซึ่งเขาอยู่ในบริเวณสนามรบทำหน้าที่คำนวณวิถีปืนใหญ่ในช่วงเวลานั้นก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองแต่ชวาร์สชิลด์ก็สามารถหาผลเฉลยได้โดยตรงจากสมการสนามของไอน์สไตน์ได้สำเร็จในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จากการแก้สมการทำให้ได้ชวาร์สชิลด์เมทริกซ์และรัศมีชวาร์สชิลด์มีค่าเท่ากับ สอง คูณค่าคงที่โน้มถ่วงคูณกับมวลหารด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ชวาร์สชิลด์ต้องออกจากสนามรบเนื่องจากอาการป่วยโรคเพมฟิกัสหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตในเดือนพฤษภาคม จากผลเฉลยสมการสนามของไอน์สไตน์ทำให้ได้รัศมีชวาร์สชิลด์ที่เป็นการบ่งบอกขอบเขตว่าแสงจะไม่สามารถหนีพ้นจากบริเวณรัศมีนี้ได้ ซึ่งบริเวณขอบนั้นก็คือขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon จากแนวคิดของจอห์นมิเชลที่ได้พิจารณาอัตราเร็วหลุดพ้นเท่ากับความเร็วแสง ก็สามารถจัดรูปสมการได้เหมือนกับสมการรัศมีชวาร์สชิลด์เช่นกัน แต่การพิสูจน์ของจอห์นมิเชลนั้นไม่ได้มาจากแนวคิดที่ถูกต้อง ซึ่งต่างจากชวาร์สชิลด์ที่ได้มาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ที่อธิบายถึงความโน้มถ่วงได้ถูกต้องกว่า จึงทำให้สมการนี้ถูกตั้งชื่อว่ารัศมีชวาร์สชิลด์ โครงสร้างหลุมดำเบื้องต้นจากศูนย์กลางที่ภาวะเอกฐานหรือ Singularity เป็นจุดที่คณิตศาสตร์ไม่สามารถคำนวณได้ แต่ในส่วน Singularity ก็ยังส่งผลต่ออิทธิพลโดยรอบ แม้แต่แสงก็หนีไม่พ้น ซึ่งเป็นผิวของขอบฟ้าเหตุการณ์หรือ Event Horizon โดยสามารถคำนวณได้จากรัศมีชวาร์สชิลด์ในที่นี้จะยกตัวอย่างให้มวลนั้นมีค่าเป็นสามเท่าของมวลดวงอาทิตย์ รัศมีที่แสงจะไม่สามารถหนีพ้นได้จะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดแปด กิโลเมตร ชั้นถัดมาคือโฟตอนสเฟียร์ เป็นบริเวณที่มีความโน้มถ่วงสูง สามารถดึงแสงให้โคจรเป็นวงโคจรรอบๆได้ โดยในชั้นนี้จะมีขอบเขตรัศมีอยู่ที่ประมาณ สามส่วนสอง ของรัศมีชวาร์สชิลด์ เมื่อคำนวณจากตัวอย่างก็จะได้ประมาณ สิบสามจุดสี่ กิโลเมตร โดยโครงสร้างหลุมดำในที่นี้เป็นรูปแบบอย่างง่ายที่สุด แต่ในความเป็นจริงยังมีความซับซ้อนมากกว่านี้ แต่เราจะไม่พูดถึงในที่นี้กันนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้สมการ จากภาพถ่ายหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด star มีรัศมีชวาร์สชิลด์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยดาราศาสตร์ โดย หนึ่ง หน่วยดาราศาสตร์นั้นมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ถ้าเราอยากทราบถึงมวลของหลุมดำนี้ เราก็แทนค่าในสมการรัศมีชวาร์สชิลด์ เราก็จะได้คำตอบออกมาว่าหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด star นั้นมีมวลประมาณ หกจุดห้า คูณ สิบ กำลังเก้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ส่วนภาพถ่ายหลุมดำ Sagittarius A star คาดว่ามีมวลประมาณ สี่จุดหนึ่งห้า คูณ สิบ ยกกำลัง หก เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งเราสามารถคำนวณหารัศมีชวาร์สชิลด์ได้จากสมการ และคำตอบของการคำนวณนี้จะมาเฉลยในสัปดาห์หน้าใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ตกข่าวจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ